สวัสดีครับ เรายังคงอยู่กับบริการ K-Cash Connect Plus บริการจัดการทางการเงินอิเล็กทรอนิกส์กสิกรไทย และสิ่งที่เรากำลังจะได้เรียนรู้ต่อจากนี้ก็คือ สิทธิการใช้งาน AUTHORIZER ในรูปแบบการทำงานต่างๆ ครับ ขั้นตอนการอนุมัติ หรือปฏิเสธรายการชำระเงิน ผ่านหน้าเว็บไซต์ สามารถทำได้โดยการล็อกอิน เข้าสู่ระบบ K-Cash Connect Plus เลือกเมนู อนุมัติรายการ แล้วเลือก อนุมัติรายการชำระเงิน จากนั้นเลือกรายการที่ต้องการอนุมัติ โดยระบบจะทำการแสดงรายการรออนุมัติทั้งหมดให้คุณเลือก เมื่อเลือกรายการได้แล้ว ให้กด อนุมัติ และเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ระบบจะแสดงหน้าอนุมัติ โดยใช้โทเค็น โดยสรุปรายการอนุมัติ และจำนวนเงินที่จะอนุมัติรายการ โดยใช้โทเค็นหรือเครื่อง Secure Pass อีกครั้งครับ โดยระบบจะแสดงหมายเลขโทเค็นให้คุณตรวจสอบหมายเลขนั้น ว่าถูกต้องตรงกับเลข Serial Number ด้านหลังเครื่องโทเค็นของคุณหรือไม่ ให้คุณกดขอ Challenge ระบบจะแสดงรหัส Challenge เป็นตัวเลข แปด หลัก จากนั้นเปิดใช้เครื่องโทเค็นด้วยการกดปุ่มสามเหลี่ยมด้านล่างขวา ใส่รหัสพิน สี่ หลัก หน้าจอแสดง Apply ให้กดเลขหนึ่ง จากนั้นเครื่องโทเค็นแสดงหน้าเพื่อให้ระบุเลขรหัส Challenge นำเลขรหัส Challenge เป็นตัวเลข แปด หลักจากหน้าจอ ใส่ลงในเครื่อง Secure Pass Token ถ้าระบุรหัส Challenge ถูกต้อง เครื่องจะแสดงตัวเลขชุดใหม่ เลขรหัส Response เป็นตัวเลข แปด หลักในหน้าจอ นำเลขรหัส Response เป็นตัวเลข แปด หลักจากเครื่องโทเค็นมากรอกใส่ที่ช่อง Response แล้วกดใช่เพื่อจบรายการ คุณสามารถตรวจสอบรายการอนุมัติที่ทำรายการสำเร็จ โดยเข้าไปตรวจสอบแล้วเลือกสถานะนำส่งธนาคารสำเร็จ การอนุมัติปฏิเสธ รายการชำระเงิน และดูข้อมูลบัญชีผ่านมือถือ K Corporate Mobile เรามาลองเรียนรู้ขั้นตอนการอนุมัติ หรือปฏิเสธรายการการชำระเงินผ่านมือถือ K Corporate Mobile กันบ้างครับ เริ่มต้นที่การล็อกอิน เข้าสู่ระบบ K Corporate Mobile Banking บนมือถือของคุณให้เรียบร้อยก่อน และก่อนทำการอนุมัติทุกครั้ง คุณสามารถตรวจสอบยอดเงินในบัญชีของคุณ โดยดูได้จาก รายการบัญชีครับ เมื่อตรวจสอบยอดเงินในบัญชีแล้ว เพื่อทำการอนุมัติรายการ ให้คุณเลือก อนุมัติรายการ คุณสามารถดูรายละเอียดของรายการ โดยกดสัญลักษณ์ ลูกศรลง และทำการเลือกกลุ่มรายการที่ต้องการอนุมัติ โดยกดกล่องสี่เหลี่ยม คุณสามารถเลือกอนุมัติรายการทั้งหมดพร้อม ๆ กัน ด้วยการเลือก เลือกทั้งหมด จากนั้นกดอนุมัติ ระบบจะสรุปรายละเอียดการอนุมัติให้คุณทราบ ให้คุณตรวจสอบหมายเลขโทเค็นว่าถูกต้องตรงกับเลข Serial Number ด้านหลังเครื่องโทเค็นของคุณหรือไม่ ระบบแสดงรหัส Challenge แปด หลัก จากนั้นเปิดใช้เครื่องโทเค็นด้วยการกดปุ่มสามเหลี่ยมด้านล่างขวา ใส่รหัสพิน สี่ หลัก หน้าจอแสดง Apply ให้กดเลขหนึ่ง จากนั้นกดเลข Challenge ทั้ง แปด หลักลงในโทเค็น โทเค็นจะแสดง Response จำนวน แปด หลัก เมื่อคุณกรอกเลข Response จากโทเค็นเรียบร้อยแล้ว ให้คุณกดยืนยันเพื่อจบการอนุมัติครับ เมื่อทำรายการสำเร็จแล้ว ระบบจะแสดงสลิปของการทำรายการ ซึ่งคุณสามารถบันทึกสลิปรายการ ลงในมือถือของคุณไว้เป็นหลักฐานได้เลยครับ การอนุมัติรายการตั้งค่าผู้รับเงินผ่านหน้าเว็บไซต์ สิทธิการใช้ AUTHORIZER อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือ การอนุมัติรายการตั้งค่าผู้รับเงิน เรามาดูขั้นตอนกันครับ โดยการล็อกอินเข้าสู่ระบบ K-Cash Connect Plus เพื่ออนุมัติรายการ ตั้งค่าผู้รับเงิน ให้คุณเลือกเมนู อนุมัติรายการ จากนั้นให้เลือกอนุมัติตั้งค่าผู้รับเงิน เลือกรายการที่ต้องการอนุมัติ แล้วกด อนุมัติ จากนั้นระบบจะแสดงหน้าจอ ให้ท่านยืนยันการอนุมัติ ด้วยการกด ใช่ และเพื่อตรวจสอบผลการอนุมัติ หรือดูสรุปการตั้งค่าผู้รับเงินทั้งหมด คุณสามารถทำได้โดยเลือก สรุปรายการ จากนั้นเลือก สรุปการตั้งค่าผู้รับเงิน หรือหากต้องการตรวจสอบสถานะ การตั้งค่าผู้รับเงินทั้งหมด คุณก็สามารถทำได้จากการเปลี่ยนสถานะเป็น เปิดการใช้งาน หรือดูผลทีละรายการ โดยการใช้รหัสผู้รับเงิน แล้วกดค้นหาได้เช่นกันครับ และการเรียนรู้ทั้งหมดนี้ก็จะทำให้คุณสามารถเข้าถึงสิทธิการใช้งาน AUTHORIZER ในรูปแบบต่างๆ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ บริหารการเงินขององค์กรให้เต็มประสิทธิภาพ ด้วยบริการจัดการทางการเงินอิเล็กทรอนิกส์กสิกรไทย K-Cash Connect Plus กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ